ตโกสิริวัตโกยสวัต บลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพ
ปทา
ตุกโลกพย
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา ธัมมานุภา สทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ คา
อยู่ตรงนู้นหมดเลยอ่ะ
ก็นอกจากนี้ยังมีให้เปิดจองพระสมเด็จนางพญาปีห้าหนึ่งรุ่นรุ่นแรกของวัดป่าเจริญราษฎร์มีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย องค์เท่านั้นสาธุอนุโมทามิ ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับที่ได้มาน้อมจิตน้อมใจ ร่วมกันถวายสังฆทานในวันนี้ครับ